มาเบิ่งนกพิราบตัวนี้ เธอเป็นอิหยัง เห็นเธออยู่นี่ตั้งแต่มื้อเช้าเด้ ไล่เธอก็บ่ไป เธอมาจากไสเนี่ย ฮะ เธอสิอยู่หม่องเก่านี่ ยืนอยู่หม่องเก่านี่ บ่ขยับเขยื้อนเลยติ ตั้งแต่ 6 โมงเช้าแล้วเด้ มันเป็นจั่งใดก่อ มันป่วยว่าเป็นอิหยังก่อ ฮะ เธอเป็นอิหยังของเธอ ไล่เธอก็บ่ไป เธอสิอยู่นี่นะ เธอสิมาอยู่นี่บ่ได้เด้ เดี๋ยวรถเขาสิเหยียบแหม ฮะ เป็นจั่งใดก่อ เธอบ่สบายติ หรือจั่งใด หึ เธออย่าเอาโรคมาหาให้เด้อ บ่เอาเด้ โรคแต่โควิดอยู่นี่ก็แย่แล้วเด้ เธอมาจากไส หึ สิเฮ็ดจั่งใดกับเธอนี่ เธอถึงสิไปเนี่ย เดี๋ยวรถลูกค้าเขามาจอดแหม เขาสิเหยียบขี้แตกแล้ว โอ๊ย เอาแล้ว บ่เว้านำเธอแล้ว ตั้งแต่มื้อเช้า ฉันเว้ากับเธอจนเมื่อยแล้ว ตั้งแต่มื้อเช้าอีกแล้ว ไปเฮ็ดงานแล้ว ตา เอาที่เธอสบายใจเลย